สวัสดีครับ CES New วันนี้ผมจะพาไปเกาะติดสถานการณ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ TCAS 65 รอบที่ 2 ซึ่งเปิดรับสมัครไปตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 23 เมษายน 2565 ซึ่งตอนนี้ครับเหลือเวลาในการรับสมัครอีกเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ส่วนรายละเอียดของการรับสมัครจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ TCAS 65 รอบที่ 2 หรือรอบโควต้าพื้นที่ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดรับสมัครนักเรียนที่เรียนอยู่ในพื้นที่ 14 จังหวัดทางภาคใต้ รวมถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งการรับสมัครนักศึกษาในรอบนี้ มหาวิทยาลัยได้แบ่งการรับออกเป็น 2 รูปแบบ เพื่อให้นักเรียนได้สมัครในรูปแบบที่ตนเองมีโอกาสผ่านการคัดเลือกมากขึ้น โดยรูปแบบที่ 1 จะรับด้วย Portfolio ร่วมกับคะแนนเฉลี่ยสะสม 5 ภาคการศึกษา แต่สำหรับนักเรียนที่ไม่มั่นใจในคะแนนเฉลี่ยหรือ Portfolio ก็สามารถสมัครในรูปแบบที่ 2 โดยใช้คะแนนสอบจากส่วนกลางของสทศ.หรือทปอ.ที่ได้ทำการประกาศผลไปในวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา โดยการสมัครด้วยรูปแบบนี้ นักเรียนจะต้องเทียบสัดส่วนคะแนนให้ผ่านเกณฑ์ที่สำนักวิชากำหนดไว้ ถึงจะมีโอกาสผ่านการคัดเลือก โดยสัดส่วนคะแนนดังกล่าวที่สำนักวิชากำหนดไว้นั้น นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้ผ่านเว็บไซต์ entry.wu.ac.th
สำหรับนักเรียนที่สนใจเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และก็ได้ทำการสมัครเข้ามาในรอบ TCAS 2.2 โดยใช้คะแนนจากส่วนกลาง ซึ่งตอนนี้คะแนนจากส่วนกลางก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา และเพื่อเพิ่มโอกาสและความมั่นใจในการที่จะได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาในหลักสูตรต่างๆ ของที่นักเรียนสมัครไว้ มหาวิทยาลัยก็อยากจะขอแนะนำให้นักเรียนเข้าไปดูเกณฑ์สัดส่วนของคะแนนต่างๆ ในหลักสูตรต่างๆ ที่เว็บไซต์ entry.wu.ac.th นะครับ เพื่อนักเรียนจะได้ทราบเกณฑ์หรือว่าสัดส่วนของคะแนน เพื่อเพิ่มโอกาสในการผ่านการคัดเลือกในหลักสูตรที่นักเรียนสนใจสมัครเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
สำหรับการสมัครในรอบนี้เหลือเวลาทำการสมัครอีกเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น นักเรียนที่สนใจสมัครสามารถชำระเงินได้จนถึงวันที่ 24 เมษายน 2565 เวลา 23:59 น.เศรษฐวุฒิเทพแก้ว CES News รายงาน